สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เด็กจิ๋วมีของเล่นใหม่ให้โม่ค่ะ แกะกันเลย
เป็นไรคะเด็กจิ๋วคะเดี๋ยวดูก่อนเลยคะ
นี่ค่ะก็เขาบอกว่าเป็นที่กลิ้งอาหารของสุนัขค่ะ
อุ้ย ขึ้นมาแล้วค่ะ
ก็คือค่ะเนี่ยค่ะเขาจะบอกว่าสามารถฝึกทักษะมาได้
จริงๆเขาบอกว่าเวลาหมาที่เขาแบบว่าไม่ค่อยอยากกินอ่ะให้อาศัยเนี้ยเป็นของเล่นด้วยแล้วได้กินด้วยแต่จริงไม่จำเป็นสำหรับโม่เลยนะคะเด็กจิ๋ว
เพราะว่าโมกินเก่งแต่
ใช่ไหมคะ โม่กินแหลกมากค่ะ
<coughs> วันนี้เด็กจิ๋วก็จะมาโชว์ให้ท่านผู้ชมดูค่ะก็ใช้นี้ก็ใช้ได้ค่ะ
มาดูซิโม่จะชอบไหมคะมา
ก็กากาไว้ก่อนนะคะก็เดี๋ยวเราก็เอาอาหารใส่ในนี้นะคะแล้วเราก็ ปิดไว้แล้วเดี๋ยวก็ให้โมกลิ้งกลิ้งกลิ้ง
นี่คนขายเขาบอกมันปรับได้ด้วยว่าจะให้อาหารออกเยอะหรือออกน้อยค่ะปรับตรงไหนคะ
ให้มัน ปรับยังไงคะชิมูล
ไหน
ปรับให้อาหารเยอะปรับให้อาหารน้อย
อุ้ย
ที่หลังค่ะเขาบอกว่าปรับได้
อ๋อนี่ไง ถ้าเกิดว่าเอา อุ้ย ก็เลื่อนเอาอะถ้ารูช่องเล็ก มันก็อาหารออกยากใช่ไหมอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดให้อาหารออกง่ายๆหน่อยก็เลื่อนไปให้มันใหญ่ๆอะ
อืม อ๋อเราเล็กๆไปแคมูลเล็กๆเล็กๆเล็ก
เนี่ยอย่างเงี้ย เอาเล็กๆอย่างเงี้ย
เล็ก
ๆเออโอเค
เนาะ
ๆโอเค
ใส่สิโมจะดีใจไหมจิ๋ว
เอาไปล้างก่อนดีไหม
ฉลาดเคมูล
เอ๊ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่เปิดรั้วให้แม่
เอ๊ โม่มีของเล่นใหม่มาให้โม่นะ อ่า
อุ้ย เดี๋ยว เอาโม่เดี๋ยว
โมมันรู้มันได้กินอาหาร
โม่มีของเล่นใหม่มาให้โม่นะ
หนูว่ายังไงมันก็เล่นอยู่แล้วให้เลยดีกว่ามาให้เลยดีกว่าเอามา
มา
มาลูกเอามาก่อนเอามาก่อน เอามาก่อนจะพี่ใส่อาหารนี่
มา จะ
โม่นั่งนั่ง นั่งรอก่อนนั่ง นั่ง โอ้โหดีใจสุดขีดดูดิโอ้โหกระดิกกระตาเนี่ย
ไหน
รู้ว่าจะได้กินหรือโม่ฮะ
แค่นี้พอแล้วนะแม่เยอะมากแล้ว
ไม่ปิดให้หน่อย
ไหนครับใส่ไปแล้วครับกินไหมแคมูล
ใส่แล้วประมาณ10
มันได้กลิ่นหนูว่ามันได้กลิ่น
นี่ เฮ้ยอาหารอยู่ในนี้เว้ย <laughs> หมูตัวสั่นเลย
ตะกาบมากโม่
กิ้งสิลูกกิ้ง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 มาทางนี้กิ้งนี่โมทำอย่างนี้โม
กิ้งไปกิ้งไป
กิ้งอย่างนี้ อย่างเงี้ยออกแล้วออกแล้วโมออกแล้วนั่น
อุ้ยออกเต็มเลยโม่
เอาเฮ้ยกลัววิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีทำไมตรงนั้น
อ้าวไม่เห็น ตกใจ
อ๋อ
เอ้า
มันคืออาหารมันบอกอาหารมันอยู่ตรงนู้น
อ๋อบอกให้เอาหายไปใส่อย่างนู้นเหรอใช่ไหม
อ๋อเขาจะไม่กินเลี่ยราดแบบนี้ใช่ไหมคะ
เอออุ้ย นี่มันจะฝึกนิสัยไม่ดีเปล่าแคมูลฮะ
ใช่ไหม
อ้าว
เนี่ยเขาไม่กินที่พื้นเห็นไหมเขาบอกให้เอาอาหารไปให้เขาตรงโน้น
อืมโมเขามีวินัยนะครับมุน อ๋อเขาจะกิ้งไปใส่ชามอาหารเขาเหรอหรือไงคะ
เนี่ยที่ตกที่พื้นอ่ะเขาก็ไม่เอาอ่ะ กินไหมกินยัง
ไม่กิน
ไหนแม่ลองเอาอันเนี้ยไปใส่อาหารเขาถาดเขานะเขาจะกินไหม เอากินนี่
กินนะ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 
อันนี้ไม่เห็นมั้งนี่อ๋อมันดำ
อ๋อมันดำมั้งพื้นมันดำอ๋อ
เออไม่ดีเลยอ่ะอย่างเงี้ย
เสียนิสัยเนาะอ้าวซื้อมาใหม่คะเด็กจิ๋วคะ
ที่ร้านเขาบอกว่าให้หมาฝึกทักษะเราไม่รู้เราไม่เคยเลี้ยงหมาไง
ฮะ
เราก็ไม่รู้ไง
อืม
โมกลิ้งกลิ้ง
นานๆเล่นทีละกันนะโมนะ เนี่ยดูโมเดี๋ยวฝึกไงฝึกให้เขาคิดว่ามันคนนี้เอาหัวดุนใหญ่เลย เอาหัวดุนเอาหัวดุน
ตัวสั่นด้วย
โมบอกว่าทำไมจะให้โมกินต้องยากขนาดนี้
เอาไปลองกิ้งในชามข้าวครับเป็นแฟนหมด ไป
โมมาโมโมมาโม
โม่มาเอาไปใส่ชามไปโม่ ไปกิ้งในชามข้าวนี่
ไม่ได้มันไม่มีที่ดูนี่มันทันใหญ่เลยมันไม่มีที่ นี่นี่โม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 นี่นี่นี่โมโมมันมองไม่เห็น
ดูตะกามากโมโม่
อุ้ย
ดูสิอ่ะ
ตรงนั้นมีแต่ฉี่วาย เอาหัวดุนเอาหัวดุนให้มันออกมาเร็ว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  กินทีมันจะยากอะไรปานนี้ใช่ไหมโม
วิแคมูลเขาแบบว่าดู
เขาบอกว่าฝึกทักษะให้เขารู้ว่าเขาต้องดันอะไรยังไงอ่ะ
ไม่ดูโม่เขาเป็นแบบหมา alert เกินไปไหมเหมือนเด็กจิ๋วเลยฮะ
นั่นน่ะดีอรสไม่รู้ก็ที่ร้านเขาก็ว่าเรียบร้อยฮะ
หมาตัวอื่นเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่า หมาตัวอื่นนะ
ไม่รู้ดีมันซนจังเลยอ่ะ เล่นแบบเล่นเล่นตลอดอ่ะแล้วเล่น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 อยู่หนังนึงจะนอนก็หลับไปเลยอ่ะ เนี่ยหล่นมาแล้วมองไม่เห็นโมนี่ไงโม โมโม นี่
อ่ะอ่ะ
โมโม หนูไปมุดพิมพ์ทำไม
หมูพี่พิมพ์ทำไมโม่
นี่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  นี่
ไม่
โมนี่ โมนี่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 โม มันไม่เอาเลยมันจะเอาแต่ในนั้นหญิงจะเล่น โมนี่ไง
มา
โมโอ้ย ได้ยินเสียงไม่เอาด้วยนะจะเล่นดูดิ
ดูโม่เขา
เขาจะเล่นแหละไม่เอาละ นี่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 ล่วงเต็มเลยโมโมโม โมโม โม เฮ้ยอย่าหา โมโมนี่นี่นี่โมโม เอ้ยหมดแล้วมี2เม็ดเลียมือแม่ใหญ่ นี่มีอีกเม็ดนึง โมนี่ไงผลงานที่หนูกิ้งได้ค่ะ โมหานี่ผลงานที่หนูกิ้งได้นี่
ยังจะไม่เอาอยู่ยังมันยิ่งกินนะ
รางวัลรางวัล หมดยัง
ผลงานที่หนูกิ้งได้ตลก
งานที่หนูกินได้
โม
ผลงานที่หนูกินได้
โมบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจะกินทั้งทีอะไรกันนักกันหนาอุ้ยตรงนี้ไม่แต่เชียวมากมาก ออกไหมไม่ออกแล้วเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยจะอึจะอึจะอึ
ของเนี่ย
รู้ได้ไงครับมันรู้ได้ไงอ่ะ
เขาดมเขาดมดมวนวน
นอกจากเด็กjew Chill Out แล้วไม่มีตั้ง4ช่องนะคะช่องที่1ค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยค่ะช่องที่2ช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนค่ะช่องที่3ค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่4ค่ะ Small World นะคะ มีตั้ง4ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ Subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย